สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง OverGame นะครับผม สวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Tetris กันนะครับผม Tetris เป็นเกม puzzle นะครับ เกมตัวต่อในอดีตนะครับ ที่หลายคนเคยเล่นมาแล้วนะครับผม เป็นเกมตัวต่อนะครับผม เรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ อ่า มาดูกันเลย มีมีโหมดอะไรบ้างครับ มีโหมด ร้อย player นะครับ เล่นกับผู้คนทั่วโลกนะครับร้อยคนพร้อมกันนะครับ แล้วก็ใครได้คะแนนเยอะสุดก็จะชนะนะครับผม อันที่สองคือเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นสามารถแข่งกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับแบบโซโล่นะครับผม อ่าเรามาลองเล่นแบบโซโล่กันดูนะก่อนนะครับผม solo marathon โอเค มา โอเคนะครับ แตะที่หน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปร่างนะครับว่าจะลงแบบไหนนะครับผม อ่า เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นการเลื่อนลงนะครับผม อ่า ต่อกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่าไอตัวนี้เป็นตัวยาว กดไปที่โฮนะครับ เพื่อเก็บ เก็บได้ครับ เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ เก็บไว้ก่อน ปุ๊บ อ่า เราสามารถ รอแล้วก็เลื่อน อ้าว ไม่ทันครับ กด กดเลื่อนไม่ทัน โอ้ย พลาดครับ พลาด พลาด อายเลย อายเลย โอ้โห อัดคลิปด้วย อายเลย โอ้โห เอาใหม่ครับ ตั้งใจเล่นกว่า มา ต่อให้ ต่อให้ได้เป็นแถวครับ อ่า เนี่ยได้หนึ่งแถวก็จะ บล็อกก็จะถูกทำลายครับ อย่างเช่นนี้ จะได้สองแถวนะครับผม ถ้าได้สูงสุดสี่แถวครับ ถ้าได้เยอะก็จะคะแนนเยอะนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ยก็เล่นแบบ ง่ายสุดนะครับ ก็คือมันจะช้าๆหน่อย อ่า ถ้ายิ่ง level up มากขึ้นนะครับ มันก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นครับ ยิ่งเร็วไปเรื่อยๆก็จะเล่นยากมากขึ้นไปเรื่อยๆครับผม อ่า โอเค ไป นี่เราจะเก็บแบบ Tetris นะครับ ก็คือกั้นช่องไว้ กั้นช่องไว้เพื่อเก็บสะสมให้ได้สี่อันแล้วค่อยลงนะครับ เป็นการเล่นที่เสี่ยงนะครับผม เลเวลแรกๆเนี่ยเราสามารถทำได้ครับ เลเวลหลังๆนี่แบบ เสี่ยงครับ เสี่ยงในการ ตาย โอเค นี่ครับ เราได้มาสาม สามช่องละ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ครบนะครับ ต้องได้สี่ช่องถึงจะ ได้ Tetris นะครับ ก็เรียกว่า Tetris นะครับ ได้สี่ช่องขึ้นไป เนี้ยเราได้ละสี่ สี่ช่อง ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ ปั๊บ มาได้ Tetris นะครับผม ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเลเวลสองแล้วครับ สังเกตดูว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ยิ่งเร็วสูงเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็จะมากขึ้นนะครับก่อน มันจะทำให้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค ถ้าแบบ เล่นโดยความเร็ว เอื่อยๆเฉยๆจะต้องไปเล่นแบบ Zen mode นะครับ Zen mode ก็คือแบบ เล่นเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆคลายเครียดนะครับ ไม่ต้องแข่งขันอะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่ใช้วิถี slow life นะครับผมอ่าสำหรับเรานี่ เป็นแบบธรรมดาครับธรรมดาก็คือ มันจะเร็วขึ้นตาม ตามตามเลเวลนะครับ ความเร็วก็จะเร็วขึ้นตามเลเวลอ่าได้ Tetris อีกแล้วครับอ่าเก็บช่องไว้ เพื่อเล่น Tetris ครับอ่าอันนี้แย่แล้ว มาใส่ด้านซ้ายดีกว่าโอเคเก็บไว้ มาครับ ใส่ช่องไปเลย ปั๊บอ่าได้ครับ เอาไงดีปั๊บเราต้องวางแผนให้ดีนะครับด้านขวาครับจะบอกว่าอันต่อไปสามอันต่อไปครับ มีอะไรบาบ้างนะครับเราก็ต้องวางแผนให้ดีครับว่าต่อไปจะลงตรงไหนนะครับผม ลงตรงไหนดี ลงตรงนี้อ่าตรงนี้ลงไปเลยครับ โอ้ถ้าไม่ชัวร์เปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวออกมาที่เราเก็บไว้นะครับ อ่าเก็บไว้ โอเคก็เล่นไปเรื่อยครับมันจะมีบล็อกหลากสีนะครับ หลากสีให้เราเลือกนะครับผม โอ้ต่อไม่ได้ละก็ไปก็ลงมาเลยดีกว่าปั๊บไม่ต้องคิดมาก แข่งกับความเร็วนะครับเก็บไว้ อ่า ทำไงดี บังบล็อกไปเลยบังช่องไปเลยอ่าเราต้องมีเทคนิคหน่อย โอเคเล่นตามใจชอบนะครับ Tetris นะครับเป็นเกมที่ฮิตมากเลยครับสมัยก่อนเครื่องแฟมิคอมนะครับผม ถ้าใครมีอายุหน่อยก็น่าจะรู้จักนะครับผมอ่าห้ามบอกเกมบอกอายุ โอ <laughs> เค เกม puzzle นะครับเล่นง่ายครับ ต่อตามบล็อก ไม่ให้อ่า ไม่ให้มีช่องว่างครับ อ่าไป ไป ไปโอเคมันเริ่มเร็วขึ้นนะครับเลเวลสามแล้ว เริ่มเร็วขึ้นนิดหน่อยแล้วโอเค เราก็ยังพอทำ Tetris ได้อยู่นะครับ โอ้ถ้ายิ่งเร็วสูงๆเราก็จะ ทำ Tetris ได้ยากขึ้นนะครับผม อ่า โอเค โหลงไม่ได้อันนี้ไม่มีที่ลงครับไม่มีที่ลงเปลี่ยนครับเป็นเป็น อันนี้ดีกว่าป๊าบได้ติดได้ triple ก็ยังดี เก็บไหมเก็บไหม ไม่เก็บครับเสียบไว้ก่อน เสียบเลย เอ๊ะใส่ช่องนี้ได้โอเคได้มาหนึ่ง เลเวลสี่แล้วนะครับ level up แล้ว level up แล้วอ่า อ๋อ อ๋อ ต่อครับต่อให้ให้ตรงช่องครับให้แบบไม่มีรูนะครับผม ต่อไปเรื่อยนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ยากนิดหน่อย เปลี่ยนเอาตัวนี้มา ลงไป โอเค เอาไงต่อ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า ไป โอ้ไม่ได้แล้วครับ บางทีเราก็ต้องยอมให้มันมีช่องตรงกลางบ้างนะครับผม มันไปไม่ได้จริงๆ มันวางแผนมาไม่ดีนะว่างั้น อย่าแก้ตัวเลย เนอะ โอเค ต่อไปเลยครับ เราต่อไปเลยเลเวลสี่แล้ว เราจะได้ไปถึงเลเวลอะไรกันเอ่ย อุ้ย พลาดครับ พลาด อุ้ย พลาด พลาด ทีนี้ทำไงพลาด โอ้โห มาดูกันว่าเราจะแก้ตัวได้หรือไม่นะครับ มาดูกัน มาดูกัน โอ้ย แย่แล้ว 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 แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ เป็นรูเต็มเลยครับ เป็นรูเต็มเลย แบบนี้ไม่ดีครับ แบบนี้คือแบบ ผิดนะครับ เล่นผิด เอ่อ โอเค ตัวยาวแล้ว ช่วยชีวิตหน่อย โอเค ได้ละ ได้ไหม ได้มาอีกหนึ่ง ต้องเติมรูให้ เติมไม่ให้มีรูครับ เราต้องซ่อมรูตรงนี้ให้ได้นะครับผม มา ได้อีกมาอีกหนึ่ง ขอสี่เหลี่ยมได้ไหมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมยังไม่มาเลย สี่เหลี่ยมยังไม่มาเลย โอ้โห ใจร้ายเหลือเกิน สี่เหลี่ยมยังไม่มา เก็บดีกว่า เอาสี่เหลี่ยมหน่อย ขอสี่เหลี่ยมหน่อย ขอสี่เหลี่ยมหน่อยครับ โอ้ย โอ้ย เอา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 ไง โอ้ย พังหมดแล้ว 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 พังหมดแล้วครับ โอ้โห มันเร็วขึ้นแล้วครับ แย่แย่แย่ มันเร็วขึ้นแล้วครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวครับ มันเร็วขึ้นแล้ว เร็วขึ้นแล้ว มันเล่นยากขึ้น มันเล่นยากขึ้น เพราะมันเร็วขึ้นนะครับ เอ้ย เอาไง เอาไง เอ้ย โอ้ย ไม่ได้ละ เปลี่ยน เปลี่ยน โอ้โห สามารถติดต่อกัน ไป ไป เข้าไป ลงตรงไหนดีอ๋อ เอ้ย สี่เหลี่ยมมาไหม โอ้แย่แย่ได้ไหม ได้ไหม ลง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  ลงช่อง ลงช่อง ได้ไหม อ๋อ ยังดีครับ ยังดี ยังดี ยังดีหน่อย เอ้ยเอ้ย เออ เออ โอ้โห เกือบ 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 เอา เอายาวๆ ยาวๆลงซ้ายเลย ได้ไหม ได้ไหม อ๋อ ลงไป โอ้สี่เหลี่ยมไหมครับ เอาไงดี เปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่า เออ ใส่นี้ก่อน เอายาวไปซ้าย เกมนี้เป็นการฝึกสมองเก็บฝึกสายตาครับผม ฝึกไว้ครับ เผื่อใช้ประโยชน์ได้ เอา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  เอาไง เปลี่ยน เอ้ย ไม่ทันแล้ว โอ้โห แย่ครับ แย่ครับ แย่ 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 เลเวลห้าครับ โอ้โห ไม่ทันระวังตัวครับ มันเร็วเกิน ได้ไหมได้ไปสอง ขวาสุดได้ไหมได้มาหนึ่ง ตรงกลางครับเราต้องแก้ปริศนาตรงนี้ให้ได้นะครับ อ่า ไป สอง เร็วหกแล้วครับเร็วขึ้น เร็วขึ้นอีกแล้วโอ้โหแม่เจ้าเร็วจะเร็วไปไหนจะรีบไปไหนถ้ารีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ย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  ไม่รอดครับไม่รอดไม่รอดรอดไหม ยังดันทุลังเล่นยังดันทุลังเล่นยังเล่นอยู่ เร็วโอ้โหต่อโอ้โหพังแล้วครับพังแล้วพังแล้วครับ อ๋อได้สองหมื่นสี่สาม ร้อยยี่สิบนะครับโอเค อ่าเป็นไงบ้างครับ เกม Tetris นะครับผมเรามาดูโหมด อีกโหมดดีกว่าเป็นแบบ เล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับเพื่อนเราต้อง create เกมแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook แล้วก็ชวนเพื่อนมานะครับมีแบบ normal แบบ hard แบบ champion นะครับเริ่มต้นด้วยเลเวลสิบห้าครับโอ้โหมันจะเร็วขนาดไหน โอ้โหนี่ครับนี่ครับแบบเซนที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือ เลเวลจะไม่เพิ่มเลยครับก็เล่นแบบเอื่อยๆเฉยๆไปนะครับแบบชิวๆนะครับผม เราลองเล่นแบบ ร้อย player นะครับร้อยคนนะครับสู้แบบ ร้อยคนในเกมเดียวครับแข่งขันกันร้อยคนนะครับใครอยู่ถึงสุดท้ายก็จะชนะไปนะครับผม อ่าตอนนี้กำลังรอผู้เล่นครับตอนนี้มีสี่สิบเจ็ดคนแล้วอ่าเข้ามาแล้วมาครับสี่สิบหกคนก็ได้ เล่นกันสี่สิบหกคนนะครับ อ่าสี่สิบหกคนนี้ใครจะชนะมาเรามาดูกัน ปุ๊บเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บมา มา ไปครับตอนนี้ยังเลเวลหนึ่งอยู่เราเล่นกันกับสี่สิบห้าคนออกไปคนหนึ่งแล้ว ออกหรือตาย <laughs> โอ้จะตายได้ไงเพิ่งจะเล่นเอง เพิ่งจะเล่นก็ ตายแล้วเหรอ ถ้าจะเล่นไม่เป็นหรือว่า จะมีอะไรผิดพลาดนะครับผม อ่าแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆของเรานะครับ ต่อสู้กับ ร้อยคนครับ อืม มาเลเวลสองแล้ว เลเวลสองแล้ว เราต้องทำ Tetris ให้ได้ Tetris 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 อยู่ไหน Tetris มาแล้วครับ Tetris ครับมาได้แล้ว Tetris อืมได้สองพันแล้วคนอื่นได้สี่พันที่หนึ่งได้สี่พันนะครับแล้วด้านบนสี่พันเจ็ดแล้วครับโอ้โหเร็วเหลือเกิน ไป เราได้เรามาสี่พันห้าแล้วครับทำ Tetris ได้มาสี่พันห้าเลยครับสุดยอด สุดยอดครับห้าพันแล้ว ห้าพันแล้ว เอาไง จะเล่นแบบ ไปดีๆหรือว่า จะเล่นสู้เขาเอาไงครับอ่าเล่นไปเรื่อยๆกัน save ตัวเองไปด้วยนะครับแล้วก็ทำคะแนนไปด้วย ทำไปทั้งสองอย่างเลยสุดยอด อ่าระวังนะครับรูปมากนะจะลาบหายนะครับผม ต่อขวาสุดเลยมา ไป มา นี่ครับ เราต้องวางไว้วางไว้ตรงนี้ก่อนมันมีบล็อกพวกนี้มาครับเราต้องเก็บไว้ครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ปุ๊บ ปุ๊บมาเอาตัวนี้เอา Tetris ดีกว่า ไป Tetris แล้วครับ เราขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับคนอื่นไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กันแล้วนะครับผมโอ้โหเร็วเหลือเกิน เร็วจริงๆโอ้ ต่อไม่ได้ครับต้องใช้ ตัวช่วยอ่า อ่าหมกไว้ หมกไว้หมกไว้ หมกไว้อืม โอ้มาครับได้ไหม Tetris ไม่ได้ครับ เออ save ไว้ก่อน save เป็นแบบ play safe ครับ play safe ไว้ก่อนครับ เป็นแบบ play safe ไว้ อ่า ดูซิจะได้ถึงระดับไหน โอเค อ๋อไม่ได้แล้วเปลี่ยนตัวดีกว่า โอเค เป็นแบบ ใจเย็นๆครับเกม puzzle เราต้องใจเย็นๆต้องดูวางแผนล่วงหน้าอะไรมา ต่อไปจากนี้จะวางตรงไหนนะครับผมอ่า ไง โอเคลงตรงนี้ได้ครับผม เราอยู่ที่สามสิบนะครับตอนนี้ อยู่ที่สามสิบ สามสิบอ๋อ ได้คะแนนอยู่ที่หมื่นสามนะครับอยู่ที่สามสิบคนที่หนึ่งนี่สี่หมื่นแปดเลยแล้วโอ้โห แม่เจ้า เก่งเหลือเกิน โอ้โห เก็บไว้ ปั๊บ ต่อตรงไหนดี ต่อตรงไหนดี โอ้โหไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดจะไปต่อตรงไหนแล้วครับทีนี้ เออ เอางี้ดีกว่า อ่าต่อต่อตรงนี้ เอาให้เอาแก้ผ้าหน้ารอดไปก่อนนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ให้ได้ก่อน ไปครับหนึ่งแถว ไปโอ้โหเร็วเจ็ดแล้วครับเร็วเจ็ดแล้วครับเร็วมาก เร็วมาก เก็บไว้ ตรงนี้ดีกว่า มา ไปครับ โอ้อยู่ที่สามสิบหก โอ้โห เร็วจริงเร็วจริง เร็วจริงโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันครับไม่ทัน คิดไม่ทันคิดไม่ทันมันเร็วเกินเร็วเจ็ดแล้วโอ้โหจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดียวหนึ่งซี่นะครับโอ้ย มามามาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ไหวแล้วเอานี่ป่ะ ใส่ไปเลยใส่ช่องมาเลย โอ้โห แท่งหลายสีเนี่ยโอ้โหนึกว่าไอติม ไอติมมีหลายสี โอ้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 โห โอ้โมแต่โมแต่เล่นนะโมแต่เล่นโมแต่พูดโอ้โหไม่มีสมาธิ ในการเล่นเกมเลยครับโอ้โหโดนละโดนละ แต่ก็ยังไม่ตายยังเหลือเวลาเยอะหรือพื้นที่เยอะตอนนี้เลเวลแปดแล้ว เร็วเหลือเกินจะรีบไปไหนครับท่านโอ้โห โอ้โหได้หมื่นเก้าคนอื่นไปเป็นแสนแล้วครับที่หนึ่งเป็นแสนแล้วครับผมโอ้โหเล่นกันยังไง โอ้โหตาไวหรือใช้โปรแกรมโกงไม่แน่ใจโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห จะลงลงลงไหนไม่ไม่ถูกเลยลงไม่ถูกเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่คุยมัวแต่คุยเอาได้เฉยได้เฉยเอาไปต่อไปต่อสิได้เฉยได้เฉยได้เฉยไปต่อไปต่อ ไปต่อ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 โอเค เออต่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 อไปเรื่อย ต่อไปเรื่อย อืมต่อมั่วเกินอ่าลงไปก่อนลงไปก่อนเอ้ยได้ได้ได้โอ้เร็วสิบเร็วสิบโอ้เร็วเกิน เร็วมาก เออจะเร็วไปไหนเนี่ยเร็วไปไหนเร็วไปไหนเร็วไปไหน เอ้ย อุดรูหมดเลยครับอุดรูหมดเลยโอ้โหอุดรูหมดเลย อุดรูหมดเลย อุดรูหมดเลยเอาแทงยาวมาใส่ ลงไปยังได้อยู่ครับยังอยู่เรายังรอดครับอยู่ที่ยี่สิบห้ายังรอดครับยังรอดครับจนป่านนี้ยังรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดเอ้ยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วได้อีกได้อีกเอ้ยพังแล้วพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว พังแล้วครับ พังแล้วเอ้ยได้ เอ้ยไปไม่ได้อือเฮ้ยเร็วสิบเอ็ดโอ้โหจะเร็วไปไหนเนี่ยจะเร็วไปไหนอือกดไม่ทันกดไม่ทันครับโอ้โหเฮ้ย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 ตาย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 ครับตายตายมัวแล้ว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 เออรอดไหมรอดไหมโอ้ยังยังหวังยังหวังจะรอดนะโอ้โหยังหวังจะรอดอีกโอ้โหยังหวังจะรอดโอ้โห สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับโอ้เราอยู่ที่แรงที่ ยี่สิบสี่นะครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับเป็นยังไงบ้างครับเกม Tetris นะครับไปโหลดกันได้นะครับที่ Google Play และ App Store นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือเกม Tetris นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย